ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zoom Sims Channel นะคะ สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The Sims สี่ ภาคเสริม Dine Out Part สอง กันกับร้าน The Witch Restaurant ค่ะทุกคน ซึ่งนี่ก็คือ part สอง อย่างที่บอกนะนะคะ เพราะว่า part แรกของเราก็ได้มีการ review ร้านแล้วก็เปิดร้านไปนิดนึงแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าปังมากนะคะ ลูกค้าเยอะมาก แต่ว่า review ก็แทบจะไม่ขึ้นแต่ขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ ได้ สอง ดาวแล้วนะคะทุกคน คราวนี้นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ ห้า ดาวไหมทุกคน เราต้องสู้นะคะ ว่าเราจะต้องได้ ห้า ดาวนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครอาจจะเพิ่งมาดูคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าถึงแบบต้องแก้ผ้าแล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าร้านของเราเนี่ยได้มีการตั้งตั้งค่านะคะ setting เอาไว้ว่าลูกค้าที่จะมาใช้บริการร้านอาหารของเราจะต้องแต่งตัวในแนวธีมแบบชุดว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าร้านอาหารของเราเนี่ยจะมีแบบล้อมรอบไปด้วยสระว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ลูกค้าดูเหมือนจะเป็นคนชอบแหกกฎยังไงก็ไม่รู้เนาะ คือแบบให้ใส่ชุดว่ายน้ำมาได้แต่ว่าแก้ผ้าไปเลยอะแก และแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ลูกค้าเว้ย พนักงานของเรา ผู้จัดการร้านของเราก็แก้ผ้าค่ะ แล้วก็แก้ผ้าแบบเนี้ยในการบริการลูกค้าแบบเออ welcome welcome อะไรแบบนี้คือแบบนี้ร้านอาหารจริงปะวะ โอเค ตอนนี้นะคะ ลูกค้าของเราก็เข้ามาเยอะแล้ว แล้วก็พนักงานพนักงานของเรา <laughs> ภาษาอะไรวะ พนักงานของเรา พนักงานเสิร์ฟนะ ก็จะมารับออเดอร์นะคะ โอเค welcome welcome ค่ะ เราก็จะต้องมาทักทายแบบนี้นะคะ เพราะว่าพนักงานของเราจะมีแค่คนเดียว ดังนั้นผู้จัดการร้านของเราเนี่ยก็จะต้องมา take care ลูกค้าด้วย เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราเป็นลูกค้า วี ไอ พี ป้าอะไรแบบนี้นะคะอันนี้คือชั้นหนึ่งจะประมาณนี้ แล้วก็จะมีมินิบาร์ตรงนี้ด้วย เราก็จะมีการจ้างบาร์เทนเดอร์ด้วยนะคะ แต่แต่ว่าจะต้องจ้างเป็นระยะ เพราะว่าเขาก็จะต้องมีกำหนดแบบเหมือนกับจะมาได้แค่แบบไม่กี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีลูกค้ามามาดื่มด้วยแหละนะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมที่แบบใครอยากเมาเชิญทางนี้ แล้วก็ตอนนี้จะมีลูกค้าที่เดินขึ้นไปชั้นสองด้วย ไอ้ตรงที่เราจัดตรงเป็นโซฟาเหลืองๆตรงเนี้ย คือไม่มีลูกค้ามานั่งเลยอะแต่ว่าจะมีลูกค้านั่งด้านด้านนอกประมาณนี้ เพราะว่าด้านนอกเราจะจัดแบบเหมือนเป็นลูกค้า วี ไอ พี นิดนึง ดังนั้นนะคะ เราก็จะต้องมาทักทายลูกค้าที่คิดว่าตัวเองน่าจะเป็นลูกค้า วี ไอ พี หรอนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นลูกค้า วี ไอ พี แหละ ก็จะมานั่งในมุมตรงนี้นะคะ เราก็จะต้องมีการมา take care มาทักทายลูกค้านะคะ เพื่อให้ลูกค้าแบบเชิญนั่งโต๊ะนะคะ ต้องแบบเชิญเสด็จให้นั่งโต๊ะเลย เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาก็แบบมายืนเฉยๆอะไรเงี้ย คือถามจริงเหอะทำไมต้องแก้ผ้าด้วยถามจริง อาจจะเห็นว่าผู้จัดการร้านของเราเป็นแบบอย่างก็เลยแก้ผ้าอย่างนี้หรอ ได้หรอแก ได้ได้ได้ โอเค ตอนนี้ก็อะไรอ่ะ มีลูกค้า complain ว่าร้านของเราสกปรกด้วยอ่ะ แล้วระวังนะแบบลูกค้าอาจจะเห็นว่าแบบ เอ้ย complain ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งก่อนนะคะ แล้วก็นี่มาเสิร์ฟแล้วร้านอาหารของเราจะมีเมนูเยอะมาก แต่ว่าลูกค้าเลือกเมนูได้แบบ <laughs> ธรรมดามากเลยอะโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ perk point เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว perk point มันไม่ขึ้นเลยอะอ้อยขึ้นแล้วสิเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบแหละ เดี๋ยวเราจะมาเอาตัวช่วยอะไรดี นี่ที่สำคัญเลย นี่นะคะ ปลดล็อกพนักงานคนที่สองสำหรับ waiter ของเรา อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาจ้างเลย ไม่ไหว คือเหนื่อย ไม่ไหวจริงๆ พนักงาน พนักงานเสิร์ฟของเรา อ่ะ ปลดล็อกคนที่สองแล้วเดี๋ยวเราจะมาเลือกกัน รู้สึกว่าทุกคนจะมีคุณสมบัติเท่ากันหมดเลยอะ แล้วเราจะเลือกใครดี อาจจะเป็นเลือก เอ่อ เลือกใครดีวะ คน คน คนนี้แล้วกัน เป็นผู้หญิงนะคะ อ่ะ เลือกเลย โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวสักพักเขาก็จะมา นะคะ มาช่วยหน่อยเหอะ เหนื่อยเหนื่อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ คือลูกค้า complain ไอไอเศษขยะตรงนี้มากเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทิ้งขยะก่อน แล้วเราก็ค่อยมา take care ลูกค้าตรงนี้ แบบทักทาย อ่ะ นี่คนนี้มาแล้วที่เราเพิ่งจ้างเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีการทิ้งบนโต๊ะ เอ้ยแก เดี๋ยวเรามาบีบก่อน เราจะต้องมาบีบงานนิดหนึ่ง บีบงานพนักงานก่อนนะคะ นี่นะคะ train นะคะ train งานก่อน โอเค อ่ะ ในการ train งานก็จะเดินมา สวัสดี นี่นะ เดี๋ยวเราจะให้เธอเนี่ยนะ บริการลูกค้า อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ <laughs> โอเค โอเค ตอนนี้ก็จะมีลูกค้ามาแบบเหมือนสั่งเครื่องดื่ม order drink นะคะ อุ้ยแก่แล้ว แก่แล้วควรที่จะดื่ม เอ่อ พวกอาหารเสริมถั่งเช่าอะไรอย่างงี้มากกว่านะ นี่มา มาดื่มเครื่องดื่มอะไรเนี่ย โอ๊ย เดี๋ยวก็ได้มาตายในร้านหรอก อ่ะ นี่นะคะ อุ๊ย ใครอะ ซูม ซูมซิมนะคะ นี่คือเราเองใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ผมสีชมพูเด่นเวอร์ อ่ะ เดี๋ยวเรามาบริการก่อน สวัสดี อะไรเนี่ย เพิ่งเข้ามาก็บ่นซะแล้ว อีนี่นี่ เดี๋ยวตบเลย อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาพูดคุยกับลูกค้านิดนึง อ่ะ welcome welcome หน่อย welcome ค่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็มาเช็คด้วย โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูที่ชั้นสองกันบ้างนะคะ ตอนนี้ลิ้นพันกันหมดแล้ว ชั้นสอง โอ๊ย นี่ลูกค้าคนนี้ก็มายืนเทเลอร์ทะล่าอะไรตรงนี้เนี่ย อ่ะ ก็จะมีลูกค้าบางคนก็รับประทานอาหาร แล้วก็จะมีการแบบรอนานนิดนึง แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้มีการจ้างพนักงานเสิร์ฟคนที่สองแล้วอะก็หวังว่าจะช่วยได้นะนะคะ โอเค อ่ะ อีกคนนึง อ่ะ มา welcome ให้หมด อ่ะ แล้วในที่สุดก็มีลูกค้าสนใจที่จะมานั่งโต๊ะสีเหลืองของเราแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เปิดมาไม่มีใครมานั่งโต๊ะสีเหลืองของเราเลย เราจัดอย่างสวยเลย แล้วก็ลูกค้าทำไมนั่งห่างไกลกับอาหารจังเลยล่ะคะเนี่ย คือแบบ อ่ะ เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะมากินได้ <laughs> แบบมาชิมเงี้ยหรอ ผู้จัดการของเราก็กำลังแบบเหมือนทักทายลูกค้าทุกโต๊ะเลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยแบบเหมือนประทับใจนะคะ อ่ะ โอเค เร็วๆ อุ้ยตายไว้กี่ทุกคน นี่คือ นี่คือใคร มันจะมีไอเนี่ยแบบบนหัวแบบเนี้ยไม่ได้เหมือนลูกค้าทั่วไปเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นนักวิจารณ์อาหารค่ะทุกคนหน้าคือเต็มมาก แล้วเขาก็เข้าธีมกับเราได้ด้วยนะ ในการแก้ผ้านะคะ เดี๋ยวเรามา welcome คนนี้ถือว่าเป็นคนที่สำคัญมาก ดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาทักทายเขานะคะ ตอนนี้ผู้จัดการร้านของเราอยู่ไหน มือขึ้นมาก่อน ตอนนี้คือคนนี้สำคัญที่สุด ลูกค้าคนอื่นเอาไว้ก่อนเลย มาทักทายลูกค้าก่อน มาทักทายคนนี้ก่อน อะ เร็วๆ รีบวิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมาด่วนๆ อ่ะ welcome ก่อน welcome โอเค ส่วนโต๊ะอื่นเอาไว้ก่อนนะคะ ทำใจก่อน คนอื่นอ่ะ เอาไว้รอรอก่อนนะคะ คนนี้สำคัญมากกับร้านอาหารของเรานะคะ เพราะว่าเขาเป็นนักวิจารณ์อาหาร ดังนั้นเราก็จะต้องบริการเขา แล้วก็คือ คือแบบเครื่องบินยังไม่เอาออกไปอีกอ่ะ โอ๊ย ลูกค้าเอามาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะ โอเค โต๊ะข้างๆนี้ก็เสิร์ฟแล้วนะคะ นี่น่ากินเวอร์ โอเค แล้วก็อันนี้ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะต้องมาเฝ้าก่อนลูกค้า รับอะไรดีคะ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็ อ่ะ ลุกและ ลุกและ โอเค บ๊ายบาย เราคือเราต้องยืนเฝ้าเลยเว้ยทุกคน ตอนนี้คือเราจับจ้องมาก โอเค มันจะมีอีกไหม นี่นะคะ มาเสิร์ฟแล้ว นี่กินพร้อมกับ <laughs> กินพร้อมกับเศษอาหารโต๊ะข้างๆก็คือไม่มีการเก็บจานเลย โอ๊ยตาย จะบ้าตาย เฮ้ย มันขึ้นมาสามดาวแล้วอะ แล้วก็ตอนนี้พนักงานเสิร์ฟของเราก็ได้มีการจดออเดอร์แล้ว แล้วเราก็ยืนเฝ้าเลย คือจะพยายามให้ลูกค้าประทับใจนะคะ คุยกับลูกค้าให้เต็มที่เลย เพราะว่าคนนี้เราจะต้องเอาห้าดาวจากเขา เพราะว่าเขามี เอ่อ แบบมีผลกับร้านของเรามาก มาแล้วค่ะ สำหรับอาหารของท่านวิจารณ์อาหาร นักวิจารณ์อาหารของเรา แต่คือ มันไม่เห็นน่ะ เพราะว่ามันเซ็นเซอร์อยู่อ่ะ แต่ว่ามันก็คง โอ้โห คือเขาต้องแบบส่ายหัวเลยทีเดียว เพราะว่ารสชาติอาหารแย่มาก โอ้ยตายตาย อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมายังไง เขาจะ เขาอุ๊ย ลดลงมาเหลือสองดาวแล้วอะเฮ้ย เดี๋ยวทุกคน เชฟของเราตาย ทุกคน เดี๋ยวก่อน เชฟของเราตายแล้ว เรากำลังจะมาประเมินเขาแบบ เฮ้ย ณ ตอนนี้คือ ไม่มีใครเข้ามาได้เพราะว่าเราล็อกประตูก่อน เราล็อกประตูตรงนี้ไว้ ไว้ตั้งแต่แรกแล้วอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดก่อน อ่ะ อันล็อก เพื่อให้ท่านยมทูตของเราได้มาเก็บวิญญาณเขาไป คือเขาแก่ตายหรือเปล่าอะ เขาแก่หรือยังเนี่ย เขาก็ยังวัยยังอดัลอยู่ <laughs> เพราะว่าเราใช้งานเขาหนักเกินไป เขาก็เลยอาจจะเหนื่อยนะคะ เพราะว่าเขาต้องทำอาหารทั้งวันทั้งคืนเลย แบบทำอาหารมาประมาณ ยี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วก็สมควรตายอยู่เหมือนกัน อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ท่านยมทูตของเราเนี่ยนะคะ มาเก็บศพเขานิดนึง ตอนนี้ลูกค้าทุกคนก็คือมา มาร้องไห้ ใคร่ครวญ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คราวนี้เดี๋ยวเราจะเอาออกไป ที่อื่น ออกไปที่อื่น เดี๋ยวลูกค้าเขาจะแบบหลอน คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาจ้างเชฟของเรานะคะ เชฟของเรานี่ เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลย เอาเป็นคนไหนดี เพราะว่าทุกคนก็มีทักษะเท่ากันดังนั้นเดี๋ยวเรามาเลือกหน้าตา เอาเป็นคนไม่แก่ทุกคน เอาเป็นคนนี้แล้วกันนะคะ คุณเลดดิ้ง โอเค คุณเลดดิ้ง เลือกมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเขาก็จะมาเป็นเชฟนะคะ แทนคนเมื่อกี้เลย โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนออกจากตรงนี้ไปก่อน ออกจากครัวไปก่อน อ้าว นั่นไง ยังไม่ทันอะไรเลย ลูกค้าก็เข้ามาแล้วว่า ลูกค้าจะเข้ามาทำไม โอ๊ย แต่ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแลก perk point กันก่อน เป็นปลดล็อก ผู้ช่วยคนที่มันมันขึ้นว่าคนที่สองจริงๆแล้วอะคือคนที่สามนะทุกคนนะ อ่ะโอเค เรียบร้อย ตอนนี้เชฟมีคนเดียวแต่ว่าพนักงานเสิร์ฟมีสามคนแล้วตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาจ้างพนักงานเสิร์ฟคนที่สามกันนะคะโอ้เป็นคนไหนดีก็ไม่รู้จะเลือกใครดีเอาเป็นคนนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยตอนนี้เรามีพนักงานเสิร์ฟสามคนแล้วนะคะ เรียบร้อยเรียบร้อย แต่ตอนนี้เราต้องการที่จะไล่ลูกค้าคนนี้ออกไป ลูกค้าแกเข้ามาทำไม เข้ามาแค่ล้างมือเหรอโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะปิดประตู แต่ว่าพอเชฟมาเดี๋ยวเราค่อยเชฟมายังอะเชฟมาแล้ว ถ้าเชฟมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องปิดไม่ได้อะดิ เพราะว่าเราไม่อยากจะให้ลูกค้าเข้ามาไง ดังนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามพยายามแล้วกัน อ่ะเชฟรีบเข้ามาสิ เชฟอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ๊ย เชฟ เดี๋ยวเรามาบีบก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาบีบงานให้เขาก่อน อ่ะตอนนี้เชฟก็เชฟคนใหม่นะคะ ก็มาปฏิบัติหน้าที่เรียบร้อยและคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาโปรโมทกันทุกคน เดี๋ยวเราจะมาโปรโมทพนักงานกันนะคะ ทุกคนเพื่อให้แบบเป็นกำลังใจนี่ อัพขึ้นแล้วเรียบร้อย อัพอีก อัพอีก <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังตามไล่ไป ให้กำลังใจในการโปรโมทพนักงานของเรานะนะคะ แล้วก็พอขึ้นมาชั้นสองนักวิจารณ์อาหารแล้วก็หายวาร์ปไปแล้ว พร้อมกับอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมซิว่ารสชาติมันแย่อย่างที่ลูกค้าเขา review หรือเปล่า เพราะว่านักวิจารณ์อาหารเนี่ยเขาก็แบบเหมือน review ว่าให้แค่สองดาวนะนะคะ ก็คือแบบจากตอนแรกเนี่ยมันสองดาวแล้วแหละ แต่พอนักวิจารณ์อาหารมาวิจารณ์ปุ๊บเนี่ยก็คือแบบลดลงเหลือหนึ่งดาวครึ่งอะแกไม่ไหวอะแกไม่ไหวควรปิดร้านปะ <laughs> โอเคตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเราก็จะทำยังไงอะเพื่อให้มันเพิ่มดาวขึ้นอะเพราะว่าเราก็เพิ่งจะเพิ่งเพิ่งมาแบบเหมือนเล่นครั้งแรกด้วยสำหรับภาคเสริม Dine Out น่ะนะคะทุกคนค่ะ ลูกค้าบางคนก็แบบว่าชิลๆนะคะ มานอนมานอนรอออเดอร์ นอนรออาหารประมาณนั้นบนสระว่ายน้ำของเรา <laughs> อ่ะพอว่ายน้ำปุ๊บอ่ะเริ่มหิวแล้วทีนี้อ่ะโอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจริงๆหลักๆเลยเนี่ยมันอยู่ที่อุ้ยสองดาวแล้วเย่เย่มันอยู่ที่เชฟของเรา เดี๋ยวเราจะต้องมา โปรโมทอีกดีไหมอ่ะ จริงๆตอนนี้มันก็เลเวลที่สามเลเวลที่สี่แล้วนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกับเขาอีกนะคะ ประมาณนี้ เพื่อให้เขาแบบทำอาหารให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหมฮะ ทำกว่านี้ให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหมฮะ อืม ฉันนี่โดนด่าตลอด อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาจ้างนี่นะคะ บาร์เทนเดอร์เพิ่มเติมอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าร้านของเราเนี่ยก็ได้กำไรประมาณพันหกละ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะยังไงกันต่อ เราจะเปิดไปกี่ชั่วโมงดี โดยปกตินะคะ เราจะชอบเปิดสักประมาณ สี่สิบ ชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้มัน สามสิบหก แล้วอะ ถ้า สี่สิบ ชั่วโมงมันก็กำลังดีอยู่เหมือนกันใช่ปะล่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้า สี่สิบ ชั่วโมงปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะต้องปิดแล้วนะคะ เย่ อันนี้คือ น่ากินเวอร์ อ้อย สวยอะนะ แบบตกแต่งอาหารได้สวยมากแต่รสชาติคือเฮมาก <laughs> อ่ะโอเค บางคนเขาก็มาแบบเป็นคู่สวีทกันอะไรแบบนี้นะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาทักทายเขาแบบอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำ เดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟของหวานอะไรแบบนี้ อ่ะ อ่ะ อะไรวะ เมื่อกี้ยังแบบเหมือนกับ พ่นหัวใจให้กันอยู่เลย นี่ก็มาด่ากันแล้วงงมาก โอเค ตอนนี้เหมือนละเหมือนอาหารของเรา <laughs> ยอดแย่อีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองมาเป็นลูกค้ากันบ้าง ก็กดที่เคาน์เตอร์ตรงนี้แล้วก็ request table นะคะ มันก็จะหมายถึงแบบเป็นการจองโต๊ะ เดี๋ยวเราจะลองมาสวมรอยเป็นลูกค้าบ้างนะคะ โอเค อืมเอามาคนเดียวค่ะ เชิญเชิญเข้าไปสักที อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปจองโต๊ะกัน อ่ะ เดี๋ยวเราเราเลือกโต๊ะก่อนว่าเราจะไปที่โต๊ะไหนดี ซึ่งในการจองโต๊ะเนี่ยนะคะ ก็คือ host เนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบเหมือนพาเราไปที่โต๊ะนั้นนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่า host เขาจะพาเราไปที่โต๊ะไหน นะคะ เดี๋ยวเขาจะพาเราไปที่โต๊ะนี้ คือแบบเหมือนเราจะนั่งตามใจตัวเองไม่ได้เลยเหรอ คือเราต้องทำตามใจ host เขาเหรอ งงมาก อ่ะ เขาก็แนะนำว่าให้เรานั่งโต๊ะนี้นะคะ โต๊ะเดียวกันกับนักวิจารณ์อาหารนะคะ ตอนนี้นางก็กำลังจะดูเมนู คือแบบโอ๊ยเบื่อเซ็นเซอร์มากเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะด้วยความที่เป็นลูกค้าเนาะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนชุดเป็นชุดเวอร์เวอร์วังๆมั่ง อ่ะเป็นชุดนี้ อ่ะ เปลี่ยนก่อน โอเค จะได้ดูแบบเป็นเป็นผู้เป็นคนนิดนึง เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็นั่งโต๊ะค่ะ นั่งนั่งอ่ะ order table อ้าว อะไรอ่ะ คือ คือนางเป็นคนชอบแก้ผ้าเหรอ คือเราให้นางแต่งตัวแล้วแล้วอะไรอย่างงงมาก อ่ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ ให้เราเลือกเมนู จะเป็นเมนูอะไรดีนะ ที่แบบน่ากินอะ เมนูนี้ อ่ะ เอาเมนูนี้ เมนูนี้ดีกว่า โอเค โอเค ตอนนี้เราก็ได้สั่งเมนูเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเราอยากจะกินเมนูเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้เราก็จะรอพนักงานเสิร์ฟของเรามาเสิร์ฟนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูซิว่ากระบวนการในการที่เขาจะทำอาหารให้กับเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้คือเราไม่ได้สนลูกค้าแล้ววะ <laughs> ตอนนี้เราสนแต่กับตัวตัวเราเอง เพราะว่าเราเราเราสวมรอยมาเป็นลูกค้าน่ะนะคะ อ่ะโอเค ตอนนี้ลูกค้าทุกคนก็ก่อนจะกินอาหารเนี่ยจะต้องมีการเปลื้องเสื้อผ้าประมาณนี้เป็นธรรมชาตินะคะ ตอนนี้เราได้อย่างอ่ะตอนนี้พนักงานก็จะมารับลูกค้าอ่าอืมอืมค่ะโอเคเอาอันนี้ใช่ไหมคะโอเคอ่ะได้ได้ค่ะได้ค่ะโอเค ตอนนี้เมนูของเราก็ได้มีการแบบเหมือนออเดอร์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรออาหารมาเสิร์ฟค่ะอ่ะแล้วนางไปไหนล่ะ ระหว่างนี้นะคะ นางก็อาจจะไปเข้าห้องน้ำมั่งไปว่ายน้ำมั่งอะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วนางก็อ่ะเดี๋ยวให้นางลงไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวนางก็จะขึ้นมาขึ้นมานั่งที่โต๊ะเดิมนะนะคะ โอเค ตอนนี้ เหมือนกับว่านี่น่าจะเป็นอาหารของเราใช่ไหมอ้าวไม่ใช่อ้าวมโนไปอีก โอเค เป็นเมนูของลูกค้าคนนี้ อุ้ยน่ากินอีกแล้วว่า โอเค ตอนนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน นาง นางอยู่ไหน อ่ะ ขึ้นมาแล้วเหรอ โอ้โห ขึ้นมาตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็ตอนนี้อาหารก็เสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไง รสชาติอาหารร้านมึงเป็นไง อร่อยไหมล่ะ ก็อร่อยใช่ไหม หรือว่าทำหน้าฟื้น โอ้ มีการบีบจมูกด้วย โอ้ รู้แล้วว่าลูกค้าทำไมถึง ถึงแบบ ถึงแบบต้องส่ายหัวกับอาหารร้านของกูอะไรแบบนี้ อ่ะ รู้สักทีนะคะ อ่า โอเค ประมาณนี้ มีการแบบ เออ ติดคอ โอ้ย กระเดือก กระเดือกแล้วกระเดือกอีกก็ไม่ลง อ่ะ ในที่สุดนางก็กินหมดนะเนี่ย แล้วยังไง ไปอ้วกนะคะ ถัดมาก็คือไปอ้วกนั่นเอง โอเค ตอนนี้ร้านของเราก็เปิดมาประมาณ สี่สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะคะ จากที่ตอนแรกเราบอกว่าจะเปิด สี่สิบ ชั่วโมง แต่ด้วยความที่เราสวมรอยเป็นลูกค้าไง เราก็เลยแบบ เอ้ย ก็เลยนิดนึง ไม่เป็นไรใช่ปะ ก็เป็นผู้จัดการอะไรเงี้ยเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทักทายโต๊ะสุดท้ายแล้วล่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดแล้ว จริงๆเราควรที่จะปิดแล้วด้วยแล้วทุกคนนะ <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็จะต้องมีมาตรฐานในการบริการลูกค้านะคะ ว่าปิดเปิดถูกต้องตรงเวลา แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าลูกค้าก็เงียบแล้วล่ะ ดังนั้นก็เป็นจังหวะที่ดีในการที่เราจะต้องปิดร้านนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา close กันเลยละกัน close แล้วเรียบร้อยปิดร้านแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปยอดขายกันทุกคน ในการขายเนี่ยนะคะ ก็จะได้กำไรประมาณ ห้าพัน ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็อันล่างสุดนะคะ จะเป็นกำไรสุทธิก็ติดลบ เก้าร้อยสามสิบสอง ค่ะทุกคน สรุปเปิดร้านมาติดลบ เก้ ร้อยสามสิบสอง ค่ะทุกคนค่ะ โอเคทำใจแล้วก็ทำใจนะคะ โอเคตอนนี้ก็จะมีการสรุปด้วยแหละว่าพนักงานของเราเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้าง ก็คืออันแรกนี้ก็คือพอใจมาก ส่วนคนที่สองก็คือไม่พอใจ ส่วนคนที่สามก็คือแบบเออก็พอใจก็ได้อยู่นะคะ คนที่คนที่สี่ด้วยเช่นกันนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราก็แบบเหมือนโปรโมทเขาได้ไม่ไม่แบบเหมือนเพิ่งจะโปรโมททีหลังแล้วก็โปรโมทน้อยอะไรอย่างงี้ปะเดี๋ยวเราก็มาดูกันในถัดๆไปแล้วกันนะคะ ในการเปิดร้านถัดไปสำหรับวันนี้ The Witch ของเราก็ปิดร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาจจะปิดตัวลงด้วยซ้ำ <laughs> โอเค ตอนนี้พนักงานทุกคนก็กำลังจะแบบเคลียร์ออเดอร์แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะ แล้วก็ตอนนี้ชั้นสองลูกค้าของเราก็กำลังจะเดินทางกลับด้วยเช่นกัน แล้วก็ตอนนี้คือร้านปิดแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะนะ ขอร้องเป็นชุดธรรมดานะคะ โอเค ดีนะที่พนักงานเสิร์ฟของเราไม่เปลี่ยนเป็นชุดแก้ผ้าด้วยนะนะ โอเค ตอนนี้ร้านของเรานะคะ ก็ปิดเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเปิดประตูตรงนี้ประตูครัวให้กับเชฟของเราได้กลับบ้านนะคะ โอเค ตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่มาใช้บริการ แล้วก็มารับประทานอาหารร้านของเรานะคะ แล้วก็ให้เรตติ้ง review ของเรา <laughs> ไม่ถึงสองดาวด้วยขอบคุณมากนะคะ ก็ตามตามเนื้อนะคะประมาณนั้น แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้จนจบด้วยนะคะสำหรับการเปิดร้าน The Witch ของเราใน part ที่สองของเรานะคะ แล้วก็มีการแจ้งเตือนมาด้วยว่าให้แบบจ่ายค่าบ้านค่าบิลด้วยอ่ะเดี๋ยวจ่ายก่อนเดี๋ยวจ่ายก่อนก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน นี่คือค่าบ้านนะคะ ค่าบิลบ้านของของนางนะคะ โอเคสำหรับใครนะคะที่อยากจะเหมือนกับว่าดูการเปิดร้านอาหารในครั้งถัดๆไปเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยละกันนะคะ เพราะว่าร้านอาหารของเราเนี่ยเราก็จะเหมือนกับเปิดร้านใหม่ แล้วก็ขายกันไปประมาณ part สอง part สามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้แบบรู้สึกว่าร้านของเราเนี่ยเปิดแล้วก็เป็นยังไงบ้าง ก็อย่างอย่าลืมไปติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับร้านถัดๆไป แล้วก็ในการสร้างร้านอาหารของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเปลี่ยนธีมเปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆ ดังนั้นนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ร้าน The Witch Restaurant ของเราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคนที่มาติดตามรับชมนะคะ และที่สำคัญของที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ร้านถัดไป ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ